เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปร่วมสนุกกันที่งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยประจำปี 2568 กัน ซึ่งปีนี้เขาจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26-30 มีนาคม ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ บริเวณฮ1-4 ชั้น G และจะพลาดไม่ได้เลยกับกิจกรรมสุดพิเศษภายในโซน Amazing Thailand สุขทันที 65 ปีททท กับกิจกรรมช้อปปั๊มรับ Art Toy Journey Collection โดยกฎกติกามีดังนี้ ลงทะเบียนรับพาสปอร์ตสำหรับเข้าร่วมกิจกรรมที่บูธ 1672 Travel Buddy กดไลค์และกดติดตามเพจ 1672 Travel Buddy ช็อปใช้จ่ายภายในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย ระหว่างวันที่ 16-30 มีนาคม เมื่อช็อปครบทุก 100 บาท จะได้รับการปั๊มสะสมคะแนนจากทางร้านค้า และเมื่อสะสมคะแนนครบตามที่กำหนดแล้ว สามารถนำพาสปอร์ตมาแสดงกับเจ้าหน้าที่ที่บูธ 1672 Travel Buddy เพื่อแลกรับของที่ระลึกไปได้เลย โดยคะแนนสามารถนำมาแลกได้ดังนี้ 1 คะแนน ชวนเพื่อนมาถ่ายรูปที่ photo booth 1672 Travel Buddy ฟรี 1 ครั้ง 3 คะแนน รับไปเลยเสื้อ 1672 Travel Buddy จำนวน 1 ตัว 10 คะแนน รับแก้วเก็บความเย็น 1672 Travel Buddy จำนวน 1 ใบ 20 คะแนน รับร่มพกพาพร้อมกระเป๋าเก็บร่มจำนวน 1 เซต และสุดพิเศษสำหรับ 30 คะแนน จุ่มรับ Art Toy Journey Collection จำนวน 1 ตัว 60 คะแนน จุ่มรับ Art Toy Journey Collection จำนวน 1 คู่ หรือ 2 ตัวนั่นเอง และอย่าลืมมาร่วมสนุกกันที่งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยกันเยอะๆนะ